ฮะ ยัง
ตลกอยู่บ่ ตลกไหม เสื้อมากระแหลงเรา หน่อยฝนบ่จักเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกินจ้ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราอกไก่นะคะ ใส่น้ำมัน โดนๆ เทื่อค่ะ เฮ็ดแบบกระเปอะกระเปอะ หอม อันนี้มันสิมีสองแบบอะ น้ำปูโซเอซีนะคะ
ท่านก็กินก็รอแถวเลย
เอา อันนี้ก็เบิดค่ะ
ไปมื้อนี้บ่ซื้อเนาะ
บ่
เขาซื้อถุงละเป็นโล อันนี้ซื้อถุงละ 5 บาท ใส่เทื่อเดียวก็เบิดแล้ว
อยากได้หลายเฮ้ย
มันขี้คร้านซื้อหลายเทื่อ พวกอันใช้ประจำ รสดีผงนัว มันต้องซื้อเป็นกิโล
เฮาเคยเข้านะ มันอาจสิกลับมา มันออกมาเลย
เสียดาย ขนมร้านนี้นะ
เออ ฮะ เดี๋ยวเฮาไปซื้อเครื่อง
ขนมปังมาข้างหน้านะ มันขาย
ซื้อจอกซื้อแจก รอบนี้บ่ได้เอา
มาเป็นรีวิวของ
ไปเลยจ้า
เสียงน้ำแข็ง
เออ
แม่น้ำล้นตู้ซักผ้าบ่
โอ้ย มันตก
มันต้องอันเครื่องในไก่อะแซ่บ มันมีไตแล้วก็มีตับมันพร้อมมันเนี่ย เพราะว่าผัดไตก็แซ่บ เขาเจ้าขาย
แต่อันนี้เฮามีแต่อันนี้ล้นจดเลยนะ อันนี้สิเป็นกะเพราเนื้ออกไก่นะคะ โปรตีนทั้งนั้น
บ่เอาแบบมันมีเนื้อบด
กุ้งสับ แล้วละจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่นี่หมดเลย แซ่บบ่แซ่บก็กินโลดจ้า บ่มีสิทธิ์เว้า <laughs> เว้าหลิ้น เสร็จแล้ว มาจ้า ประมาณ
บ่ทอดไข่เจียวนำ
โอเค อีเราเอาไข่มาก่อน
ต้องทอดไข่เจียวจัก
สี่ฟอง
เป็นตาแซ่บแฮง คือมีแต่ชิ้นนี่ ก็เลยเป็นตาแซ่บ
มีแต่เนื้อเน้นๆ แซ่บ แซ่บแบบเค็มๆ
ตักรส
ชิมไหม นี่ ผัดกะเพรานะคะ แล้วก็ทอดไข่ มาเด้อทุกคน กินข้าวแลงนำกัน มาเด้อ กินข้าวแลงจ้า เค็มก็กินโลดเด้อเจ้า อย่าเว้าอย่าปาก <laughs> เว้าหลิ้น
สบายดี
สวัสดีท่านผู้ชม เถียงแล้วนะ เขากินเมนูปลาก็เลยบ่อยากปลา
กินปลาดูแฮงเถียงแล้วนะฮะ
ก็เลยมากินผัดกะเพราเค็ม
ออกข้างออกขี้มันจะ
ซิมแหละ ผัดกะเพราเค็มแล้วอะ
น้ำเค็มอันนี้นะ
ไปอำมาลาเลย
แม่นบ่ โอ้โห อยู่กับอำมาลาหลายจ้ะ กลายเป็นอันเดียวกันเบิดเฮ็ดกิน
ข้อยก็อยากกินเค็มเลยซุมื้อนี้ เฮ็ดกินยังไงเขาเจ้าว่าเค็ม
อำมาลาเบิ่นเฮือน
ความจริงนะเป็นคนบ่กินเค็ม แต่เวลาเฮ็ดผัดว่าเค็ม ตอนเฮาซีมนะลิ้นจักมันเป็นหยัง
ซีมหลายโพด
เค็ม
อย่าซีมหลายเทื่อ เฮ็ดกับข้าว
ซีมเทื่อเดียวบ่
เออ ถ้าว่าคนที่มั่นใจอะคือบ่ต้องซีมเลย ใส่พอกะเอาแล้วก็โอเค
อือฮึ
ถ้าไปซีมเทื่อเดียวก็โอเคอยู่ แต่ว่าซีมหลายเทื่อน่ะมันเพี้ยนไปเรื่อย
เขาเวลาซีมแล้วให้กินน้ำ มันจังสิบ่อันนั้นลิ้น
มันขาดลิ้น อันนี้
เขาไว้ซีมหลายเทื่อ
อันนี้ซีมดูเค็มแฮงอยู่
เห็นบ่พวกอันเขาเฮ็ดกับข้าวขายนะ เขาบ่ได้ซีมใดเนาะ
เขาเซียนแล้วเนาะ
พวกเฮ็ดกับอาหารตามสั่ง ว่าสิตำบักหุ่ง ส้มตำ พวกผัดก็ตาม เขาเฮ็ดนี่ปรุงๆ
พวกไปซื้อตำบักหุ่งนำบ้านโพน เขาบ่ซีมมันมากิน
บ้านเฮาบ่แม่นมืออาชีพ
ตำจุกๆๆ
ตำหยังก็ซิมก่อนเนาะเฮา เฮ็ดหยังก็ซิมก่อน
มันมากิน ไม่ใช่
เนื้อไก่หยาบอยู่
พ่อย
โอเค
ผัดกะเพรา
โปรตีนทั้งนั้นนะคะ
มาเด้อ
บ่มีหมักถั่วใส่ ดึหมักถั่ว ตามตลาดก็บ่ได้มีหมักถั่วนะ
มันปลูก
หน่วยงอละงองละแง่งกันห้าหกผักนี่ 15,000
เฮาเห็นเขาขายในอันนะ หกหน่วย 20,000 <laughs> ในตลาดนั้นแล้ว หน้านี่นะหมักถั่วอึดแล้วเนาะ
อากาศแห้งแล้ง
มันขึ้นยาก เป็นเพลี้ยเป็นหยังเนาะ
อากาศมันแห้ง มันเผา มันปลูก
มันเป็นพยาธิใบแหม ขนาดเฮาก็ยังสิบ่อยากรอด
ผัดกะเพราก็แล้วแต่พี่น้อง สูตรไผสูตรมัน การเฮ็ดกับข้าว การเฮ็ดอาหารมันจะบ่มีสูตรตายโต
เนาะ
เนาะ ผัดกะเพราบางคนเขาก็ใส่แครอทนำ ใส่หมักถั่ว ใส่หอมหัวใหญ่ แต่บางที่เขาก็ใส่หมักแตง
เออ เฮาเคยเห็น
เคยไปกินอยู่เวียง เอ้า ผัดกะเพราคือใส่หมักแตง
ใส่บักเขือก็ได้
ใส่หมักแตงกวา
เนาะ บ่ค่อยแบบ
หน่อไม้
เห็นจากส่วนหน่อย
ใส่หน่อไม้ก็ได้
แซ่บ
แล้วแต่ผู้มัก
แต่หน่อไม้ผัดเผ็ดน่ะแซ่บอยู่เนาะ
ผัดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บ แต่ว่าต้องเป็นหน่อมันเนี่ย
หน่อหวานๆ นะเนาะ
เฮาต้มแล้วเฮามาผ่าเฮ็ดเป็นเส้นใหญ่ๆ อะ เคยผัดประจำ ใส่ใบมะกรูดน้ำ
ผัดเผ็ดหน่อไม้
แซ่บหอม
เห็นเขาเจ้าขายดีแฮงเมนูอยู่ไทย
หลายคนหลายคนบอกว่าอยู่ลาวคือบ่เฮ็ดอาหารอย่างอื่นกินได้ มีแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่อาหารเดิมๆ
แกงหน่อไม้
คือบ่เฮ็ดแบบแกงส้ม แกงเลียง แกงหยังว่าซั่น ส่วนใหญ่นี่กินข้าวเหนียวพี่น้อง มีแต่ประเภทอาหารลาวๆ อาหารอีสาน ลาบ ก้อย แกง จังซี่เนาะ ประเภทผัด ประเภทแกงแบบอันนั้นน่ะเขาจะบ่ค่อยเฮ็ด
คนบ่ค่อยมักกินน่ะ ส่วนน้อย คือแกงเลียง
ซุมื้อละมี แกงหยัง ผัดกะเพรา ผัดนั่นผัดนี่ สมัยแต่ยังน้อยบ่เคยได้กินผัด
แม่นความ
กินบ่เป็น ผัดกะเพราก็บ่เคยกิน หังก็สิมากินตอนลงไปทำงานกรุงเทพฯ ขึ้นมาก็เลยเฮ็ดกินซุมื้อเนี่ย แต่คนเด็กน้อยสมัยซุมื้อแถวเนี่ย มีคนเฮ็ดให้กินเขาก็จั่งกิน สมัยแต่กี้น่ะมันบ่มีคนเฮ็ด
บ่เป็นเนาะ
กินบ่เป็นพร้อม เฮ็ดบ่เป็นพร้อม บ่มีคนเฮ็ด
มาเด้อ
มันแบบบ่ฮู้จักแนวสิกินซ้ำเนาะ แต่ซุมื้อนี้คืออันนี้ก็เป็นอาหารไทย เขาเกิดในยุคที่พัฒนาแล้วหั้นนะ เกิดมาแล้วมันมีโลดเนาะ มีคนพากินพาเฮ็ด
ซุมื้อนี้อาหารตามสั่งมันก็มีให้กินเบิดซุอย่างอาหารไทยอะ แต่กี้มันบ่มีเด้
แม่นอยู่จ้ะ
ข้าวเจ้าบ้านเฮาก็นานๆ กินเทื่อ บ่ได้กินบ่อย ส่วนใหญ่ก็ข้าวเหนียวเป็นหลัก
แต่กี้นะข้าวเจ้านั้นได้กินแต่กับแกงหน่อไม้เนาะ แล้วก็บ่ได้กินกับอย่างอื่นเลยเด้ เบิดกับผัดข้าว
บ่าวหมีอะแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยหุงข้าว เพราะหยังอยู่บ้านนะ แต่กี้มันบ่มีไฟฟ้า มีแต่หุงหม้อเนาะ คันหุงหม้อหุงบ่เป็นก็ไหม้ หุงบ่เป็นมันก็บ่สุก เลยหุงข้าวบ่เป็น
คู่มื้อยังเฮ็ดไปแล้ว
ลงไปกรุงเทพฯ
ต้มใส่หม้อแล้วมาหุง
เฒ่าแก่ซื้อข้าวหุงมาให้หุง อยู่กันเจ็ดคน หม้อหุงข้าวก็ใหญ่เติบ อยู่กันเจ็ดคน ก็เลยหุงข้าวเจ็ดถ้วย คิดว่ากะว่าสิกินผู้ละถ้วย
หม้อเจ้า
เออ แป๊บเดียวข้าวบ่สุกซ้ำ ดีดตึ้ง ไปเปิดเบิ่งว่าจนสวดหม้อ บ่สุกซ้ำ ตักออก แล้วก็กดลงใหม่ให้เติมน้ำใส่ไป แป๊บเดียวดีดตึ้งอีก ไปเบิ่งว่าข้าวสวดหม้อ ไปตักออกอีก เอาน้ำใส่ มันข้าวบ่สุก จนว่าข้าวเละตุ้มเป๊ะ บ่สุกเลย ข้าวบ่สุก
คันบ่สุกเลยเลยบ่สุก
แม่นมันบ่ได้
มันหุงบ่เป็น แล้วก็น้ำจักใส่ส่ำใด หุงสามเทื่อสี่เทื่อก็ยังแบบ อันนี้บ่เป็นเนาะ กว่าสิเป็น สุดท้ายก็เป็น
ลองผิดลองถูก
แล้วแต่ข้าวแข็งข้าวอ่อน ถ้าข้าวแข็งก็สิใส่น้ำสองข้อมือ ข้าวอ่อนก็ใส่อันข้อมือหนึ่ง หรือว่าท่วมหลังมือจั่งซี้นะ ก็ฮู้สูตรอยู่
เนาะ ซุมเฮานะมีแต่วัดด้วยนิ้วมือ ความจริงนะมันมีขีดอันนั้นในหม้อมันให้อยู่เนาะ เดี๋ยวนี้นะเบิ่งเป็นแล้ว
เขาเจ้าจั่งซี้มีตัววัดให้อยู่ กับอันถ้วยตวงข้าว เมื่อก่อนลงกรุงเทพฯนี่กินบ่เป็นเลยอาหารไทย ผัดกะพงกะเพรา พะโล้พะเล่ พวกอาหารไทยส่วนใหญ่มันสิเป็นออกรสชาติหวาน มัน พวกมีกะทิหยังซี้ กินบ่เป็น ไปอยู่ไทยกะ ฮ้องเคยอยู่ลาวกะกินแต่ข้าวเหนียว กะฝึกกิน เพราะว่าข้าวเจ้านะมันประหยัด และมันกะหุงง่าย ข้าวเหนียวต้องมาแช่มานึ่งมาซีกมาส่วยอีก ยาก
หลายขั้นตอน
ก็เลยพยายามกินข้าวเจ้า ซุมื้อนี่กะข้าวเจ้ากินได้ ข้าวเหนียวก็กินได้ อาหารไทยที่ว่ากินบ่เป็นนะมักเบิด แกงเขียวหวาน แกงพะแนง แกงอิหยังซี้นะ พะโล้
ข้าวหมักแกง
ข้าวขาหมู มักกิน
แกงไตปลา
แต่ว่าตอนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดกินเอง ส่วนใหญ่ก็มีแต่ผัด สมัยตะกี้มันถูกเนาะ อิหยังก็ซื้อไก่ 20 บาท เอามาผัดกิน อิ่มเบิดมื้อ
ผัดไก่ใส่พริกหยวกแบบนี้เนาะ ทางเขาเจ้านะมีหลาย
ใส่พริก ใส่ข้าวโพด ใส่ขิงแล้วแต่ ไข่เจียวเนี่ย ต้องใส่อันซอสมะเขือเทศแซ่บ
เอาอยู่ค่ะเมื่อกี้
ตักให้แล้ว
หลายคนน่ะ ส่วนใหญ่คนลาวเขาบอกกินข้าวเจ้านี่กินบ่แล้ว มันบ่อยู่ท้อง มันบ่แน่น กินแป๊บเดียวเลยหิว เขาเจ้าว่าจั่งซี้
แม่นอยู่ แต่ความจริงนะคือมันย่อยง่ายเนาะ มันก็แบบน้ำตาลบ่หลาย
แต่คนไทยเขาว่ากินข้าวเหนียวแล้วมันแน่นท้อง
บ่กินน้ำบ่
มันง่วงนอนเขาว่า
กินน้ำก่อน เด้
ตู้เย็นเด้
เฮาผัดเกิดขึ้นมาแล้วก็กินข้าวเหนียวโลดให้เนาะ ใหญ่กับข้าวเหนียว แล้วก็ส่วนหลายก็คนก็กินแต่ข้าวเหนียว นอกจากว่าเวลาไปหาหมอมาเขาบอกว่าน้ำตาลในเลือดสูงนั่นนี่ แล้วหมอเขาก็แนะนำให้กินข้าวเจ้าค่ะ จั่งมากิน
แต่ว่าซุมื้อเนี่ย
คนลาวสิประมาณนี้
ส่วนใหญ่เขาว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้ากินได้เบิด เด็กน้อยซุมื้อ
แม่น
มันเคยได้กิน
แม่นอยู่
ร้านอาหารก็คือส่วนใหญ่ก็ตามสั่งอะ สั่งผัดนั่นสับผัดนี่ มีเบิด ต้มหยอกต้มยำ
มาเด้อจ้า ฮอดคิวขาน้อยแล้ว
เอากินแต่น้ำ เอาตอน
พอเนาะไก่เนาะ
มันเป็นเนื้อไก่อะเนาะ
เขาต้องผัดใส่ขิง
หอมครับ
ผัดเนื้อไก่เห็นเขาเจ้า
ไก่ผัดขิงเลย
อ๋อ แซ่บบ่
ใส่เห็ดหูหนูดำเนาะ
หอม
แต่เฮาบ่มักกิน ให้ซื่อๆก็บ่เอา
เอ้ยดี เหม็น
ผัดเครื่องในมันน่ะแซ่บ ผัดไตไก่ ใส่หมากถั่วหลายๆ เนี่ย
กินได้อยู่
ใส่หอมหัวใหญ่ กิน กิน ท่านั้นก็เอิ้นกินข้าว กินโลด ท่านั้นเมนูปลา ก็เลยบ่อยากปลา
จ้ำอีกบ่มื้อนี้
ได้มาก็บ่เคยเห็นอย่างอื่นกิน
เป็นปลาลีมา
นับถือนะ นับถือแล้วขนาดละบ้านแล้วกินบ่เปิด
ผม 365 วัน ฉันกินแต่ปลา
แบบไปหาหมอว่านบ่หันกวด
เราย่านหูโลก
แบบเป็นแน่เพิ่นสิปัวเนี่ย
เราย่านหูแล้วมันสิคลำเด็ด
เอามันนั่งก็เป็น เขาก็จัดยามันก็ซื้อเป็นมา
อกไก่แถวบ้านเฮาบ่ได้มีขายเด้อจ้ะ แถวตลาดอิหยังก็บ่มี
มีแต่อาหารแช่แข็ง บ่มีอาหารแบบสด
คันสั่งมาเขาจะส่งให้เลยเนาะ คือเราสั่งสติมแบบนี้นะสิได้เนาะ เพราะว่าเราไปเอาเครื่องญี่ปุ่น เรามาขายประมาณ 120
ส่วนใหญ่เราขายเราก็บ่เอาแบบตัวสดมาแล้ว เอาแบบแช่แข็ง แบบเป็นแพ็คเป็นแพ็คได้น่องไก่อย่างเงี้ยครับ
แม่น
แต่แบบสดนะคือแบบเขาเอามาสดๆนะ เขาสิแบบสั่งเป็นกิโลเนี่ย อย่างไรจักโลจักโล
แม่น อันนี้เป็นกิโลเนาะ แบบเขาซื้อมาสั่ง
ตักมาอีกซิหมดหรือยัง
ตักให้เราค่ะ จัด
150 บาทครบแล้ว จานที่ 3 150 บาท
ซุมื้อนี้อาหารตามสั่งก็บ่แม่นจานละ
40 50
บ่ได้แล้วก็
60
50 60 ขึ้น
50 60 เขาบ่กิน
แต่ก็อยู่กรุงเทพฯนะ 30 35
35 40 ขึ้น
ซุมื้อนี้บ่ได้เด้
เริ่มต้นนะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ยัง ก๋วยเตี๋ยวก็ยัง 50 60 ขึ้น 70
ละ
30 40 บ่ได้มีแล้วก๋วยเตี๋ยว
แม่นอยู่ 60 บาท
นี่มันไม่วันนะพอได้
บอกเลยนะ
เบิดเลยค่ะ
ข้าวเบิดหม้อพี่น้อง
ถึงสี่กระป๋อง
มาบ่ไปแล้ว
โอเค มันบ่แม่นดอก มาคบกันอันหนึ่งบ่ได้ เดี๋ยวมีแต่ว่ามาบ่
ตัดหูจนกุดเบิด
มันเศร้าเลยอีหอม ส่วนมันเป็นอย่างนี้
พกยำเลยตัดยำน่ะ
มันเป็นความเชื่อโบราณ
บ่เศร้าตัดหู
มันสิเกี่ยว นะ
เสือบ่มันบ่ได้ออกในหูมันน่ะ
รถไฟมาน่ะ
ครับ
ที่แบบไปเอาน้ำแข็งมา
ไงมั้ย นานๆเทื่อสิได้กินเมนูผัดพี่น้อง ส่วนใหญ่บ่ค่อยได้เฮ็ดดอก
แม่น
แต่ว่าเฮ็ดกะเขาเจ้ากินอยู่ เด็กน้อยก็มักอยู่ แต่บ่ค่อยเฮ็ดนะ
เอากินผัดนี่แล้วหอบ 2-3 ปี ถือบ่ได้ เดี๋ยวสิขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็
สวรรค์ก็จักหายไปไส เออ บ่าวแป๊บก็จักหายไปไส คือบ่เห็นหน้าพี่น้อง
อยู่ฮ้อนอยู่บ้านบอกเพื่อนเนาะ
บ่ว่าไผ
ไปละจ้า สบายดีเด้อ